สวัสดีค่ะทุกคนและที่นี่คือเยอรมัน
Deal Together.
สวัสดีค่ะ ชื่อดิวนะคะ ตอนนี้มาเป็นออแพร์อยู่ที่เยอรมันได้ 2 เดือนแล้วค่ะ สำหรับโครงการออแพร์นะคะ ก็เป็นโครงการที่ เราเนี่ยต้องไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับครอบครัว host family นะคะ ปัจจุบันโครงการนี้มีอยู่หลายประเทศเลยด้วยกันนะคะ เราไปกินอยู่กับเขาไปพักอาศัยอยู่กับเขาโดยเขามีห้องให้เรานะคะ แล้วก็เราได้เรียนรู้วัฒนธรรม นอกจากนี้เรายังได้เรียนรู้ภาษา โดย host เนี่ยจะต้องออกค่าเรียนให้เรา อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะคะ บางประเทศก็อาจจะออกแค่ครึ่งนึง แต่สำหรับเยอรมันเนี่ย host ออกให้ 50 ยูโรต่อเดือนนะคะ เหตุผลที่ว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นออแพร์นะคะ ตัวเราเองเนี่ยตอนอยู่ประเทศไทยเป็นพยาบาลอยู่ประเทศไทยค่ะ แต่ว่าเราอยากจะหาประสบการณ์ให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็ปรึกษากับครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างเนี่ย ก็มีทั้งที่สนับสนุนแล้วก็คัดค้านนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามาเลยตั้งแต่อายุยังน้อยเนาะ เพราะว่าเป็นการหาประสบการณ์ได้เรียนรู้โลกกว้างมากขึ้น มาตั้งแต่ตอนที่เราแบบยังอายุเท่านี้ มันยังไม่มีหนี้สินยังไม่มีอะไรมากที่เราต้องรับผิดชอบเท่าไหร่นะคะ ก็จนถึงณทุกวันนี้เนี่ยถามว่า คิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกไหม เราคิดว่าเราตัดสินใจถูกมากนะคะ เราก็ดีใจมากๆด้วยที่วันนั้นเราตัดสินใจที่จะทำเรื่องดำเนินเอกสารเองมาทั้งหมดนะคะ สำหรับคนที่ถามเรานะคะว่า เราดำเนินเรื่องดำเนินเอกสารเองยังไงโดยไม่ผ่านเอเจนซี่นะคะ ตอนแรกเนี่ยเราก็หา host family ค่ะ เราสัมภาษณ์เยอะมากๆเลยกว่าจะเลือกครอบครัวที่เราถูกใจแล้วเราก็ match ก็คือการจับคู่นะคะทำสัญญานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จองวันสัมภาษณ์วีซ่าแล้วก็เตรียมเอกสารรอเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์ หลังจากสัมภาษณ์นะคะ เราใช้เวลาแค่ 1 วันเท่านั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็โทรมาบอกเราว่าวีซ่าเราผ่านแล้วนะคะ แล้วก็เก็บกระเป๋าพร้อมเดินทางมาเยอรมันค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของเรานะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆ ลงใน YouTube แล้วก็ลงในเพจนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย